ทะเลที่พาพี่ฤทธิ์ไปที่แรกใน vlog คือที่ไหนคะพัทยาครับ <laughs> always พัทยาครับเพราะว่ามันไปง่ายแล้วมันก็อาหารอะไรอร่อยอร่อยเยอะอยู่ มาถ่าย vlog ของกินนครปฐมสิคะคุณชอบดูของกินได้ครับได้นครปฐมน่าไปนะไม่เคยไปแต่แบบเฉียดๆแบบหมายถึงว่าไปถ่ายละครแล้วก็กลับบ้านอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เห็นคนบอกเยอะเลยว่านครปฐมมีอะไรให้เที่ยวเยอะตอนเด็กผมเคยไปนะนครปฐมเนี่ย แต่มันก็คือตอนเด็กไงจำไม่ได้ทะเลตอนวันเกิดเปล่า เหมือนจะก่อนหน้านั้นอีกนะ <laughs> ก่อน น้องหน้าใสมากขอบคุณมากครับใช้ฟิลเตอร์ฮะ <laughs> จะมีสินค้าอะไรอีกไหมคะเร็วๆนี้รอติดตามครับรอติดตามนะฮะ ก่อนครับก่อนแต่ว่าไม่นานมากไม่ห่างกันมาก อ้าวโป๊ะปะเนี่ย <laughs> ไม่แต่คืนนั้นไปแค่ไปทานข้าวแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวไปแบบแป๊บเดียว มีครับไม่โป๊หรอกเพราะว่าเล่าไปแล้ว ผมจำเดือนคร่าวๆไม่ได้แล้วมันหลายปีแล้วอ่ะ <laughs> มันผ่านมา2-3 ปีแล้วครับ บอกหวยเหรอ เมื่อเช้าฝันถึงเลขอะไรไม่รู้อ่ะ นึกไม่ออกอ่ะลืมแล้วอ่ะถ้ามาถามตอนเช้านี่ได้เลขแล้วนะ คือเมื่อเช้าอ่ะตลกมากทุกคนฝันว่า ไป ซื้อของเล่น แล้วไปซื้อรถของเล่นราคานี้ แต่พอเหมือนในฝันอ่ะเราเอารถคันเนี้ยไปให้คนดูเขาบอกมันไม่ใช่ราคานี้ แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเลขอะไรว่าราคาเท่าไหร่ เหมือนแบบเราซื้อแพงอ่ะเราจำได้ว่าในฝันเราคือเราซื้อแพงเกินไปแล้วมีคนบอกว่า ทำไมซื้อราคานี้มามันต้องราคานี้เท่านั้นแล้วของมันไม่ได้ราคาขนาดนี้อะไรประมาณนี้เหมือนอารมณ์ประมาณซื้อรถมาราคา100แต่จริงๆรถมาราคา50 บาท ไปซื้อทำไม100 บาทราคามันเหมือนแค่50 บาทอะไรเงี้ยผมก็นึกไม่ออกว่าเป็นเลขอะไร แล้วก็ตื่นมาแล้วก็แบบอยากไปซื้อของเล่นที่สะพานเหล็กมากเลยงงมากแล้วก็อยากหายากละ <laughs> ไม่รู้ว่า ไม่รู้ไม่กล้าบอกอ่ะมันแค่ฝันเฉยๆเล่าให้ฟังพอฝันเมื่อเช้านี้จำฝันได้แต่จำตัวเลขไม่ได้ทุกคน ตลกมากอยู่ดีก็ฝันถึงรถของเล่นเลยครับสงสัยจริงใจอยากได้มั้ง <laughs> เดี๋ยวตีเลขกันเลยเหรอฮะแค่เล่าให้ฟังเฉย เล่าให้ฟังเฉย โอ้คนไลค์ไป600,000 กว่าแล้วอ่ะเยอะมากทุกคนเยี่ยมครับไปเอาให้ได้1 ล้านฮะ
เปลี่ยนมาเลข
1000เลขศูนย์มันไม่มีค่าป่ะมันไม่ออกแล้วป่ะ ผมว่าน่าจะ10,000แล้วราคาที่แท้จริงคือ7,000คิดว่านะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ให้ยายเหรอ
เปล่า เล่าความฝันเมื่อเช้าแล้วก็ไปตีหวยกัน รู้ศูนย์ก็ออกเหรอแบบเหมือนอารมณ์มาซื้อรถมา10,000แล้วจริงๆมันราคา7,000อะไรอย่างเงี้ยรถของเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตอนพี่ผมว่าชอบฝัน
มันแปลกดีมันอยู่ดีก็ฝันตลกดี10 กับ 7 <laughs> ไม่ถูกอย่าว่ากันนะแค่ฝันเฉยๆถึงตัวเลขประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดมันแถวๆเนี้ย ตลกอ่ะ เคยท้อแท้ในชีวิตบ้างไหมคะ ตอแตตอแต ถามว่ามีไหมมันมีหมดเลยแล้วครับคืออย่างผมมันจะเป็นเรื่องของความคาดหวังมากกว่า ในงานของตัวเองอะไรเงี้ย คือเมื่อก่อนตอนเด็กเราไม่หวังหรอกเราก็ทำไปเรื่อยๆแต่พอเริ่มโตมา ความคาดหวังมันก็จะมาพร้อมกับอายุพร้อมประสบการณ์ชีวิตใช่ไหมครับ แล้วมันก็มีทำให้เราท้อบ้างถามว่ามีไหมมีอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกติแต่เราก็แบบ ช่างมันอ่ะก็สู้ต่อไป สู้ต่อไปพยายามแบบ หาอะไรอย่างทำ เพื่อแบบเราจะได้ไม่เครียดอะไรเงี้ยมีกิจกรรมทำมีอะไรที่มันแบบเป็นความฝัน สร้างความหวังให้เราขึ้นมาใหม่ได้ อะไรเงี้ย flash sale เหลือ1 ชั่วโมงเองอ๋อใช่เราลืมเลยว่าเรามี flash sale ด้วยนี่นา นั่นแหละครับ ก็ ห้ามพลาดกันนะครับ flash sale ของเราเลย1ชั่วโมงนะครับตอนนี้ 1,250 บาทเหลือเพียง 1,100 บาทนะฮะซื้อครบ 1,000 ลด30 บาทเหลือทั้งหมด 1,070 บาทเท่านั้นนะครับกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะฮะ ใกล้จะหมดแล้วนะฮะอีก1ชั่วโมงเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเราจะไลฟ์จนกว่าเราจะ flash sale จะหมดแล้วกันประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง 4 ทุ่ม 20อะไรเงี้ยเดี๋ยวรอพี่ฤทธิ์มาเล่นด้วย นะฮะก็ถ้าถามว่าท้อแท้ไหมนะฮะหรือว่าถ้าคุณท้อแท้กันอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้ฮะสู้ๆครับทุกคนมีช่วงเวลาแบบนี้กันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ นะฮะ ใช่มันคือชีวิตปกติครับ ก็หา พี่ท้อแท้ไม่รู้จะทำไงเป็นไรครับหาที่ที่เรารู้สึกมีความสุขนะฮะมีอะไรพิมพ์มาได้ครับเขาบอกว่าคุยกับใครสักคนระบายใครสักคนนะฮะยิ่ง อย่างเงี้ย มีคนรับฟัง
แพ้คนก็ยังมีที่ฝัน
ใช่
ยกให้เลยค่ะ
<laughs>
DM มาได้เดี๋ยวให้ยืม โอเคไหม
อะไรนะ
ถ้าพี่เขา DM มาเลยแล้วให้ยืมเบบีบัว
<laughs> ไม่เขาพิมพ์มาในคอมเมนต์แล้วเขาก็หายไปเลยเขาบอกพี่ท้อแท้มากไม่รู้จะทำไง
เอาเป็นกำลังใจพี่เขา
ใช่บอกแล้วพี่ลิชชี่ไปไหนครับพี่ลิชชี่ไปอาบน้ำครับ
ไม่ใช่เขาแท้ก็เลยไปอ่าน
เออพี่ลิชชี่ท้อแท้ครับพี่ลิชชี่ก็เลยไปอาบน้ำให้ตื่นนะฮะ นะครับผม นะใครที่ท้อแท้อยู่นะฮะก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะ
อาบน้ำนอนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หาย
ใช่ เขาบอกมาได้แล้วริชชี่ใกล้แล้วครับ เวลามีปัญหาช่วยกันปลอบแบบไหนคะ ปลอบปลอบปลอบ ก็คุยถึงปัญหาครับที่เกิดขึ้นแล้วเราก็คุยกันด้วย fact แหละครับแล้วก็ให้กำลังใจกันแล้วก็ cheer up อะไรอย่างเงี้ยครับ
เมื่อก่อนตอนเป็น
เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาแต่งทำอะไรให้เสร็จค่อยมาทีเดียว ตอนนี้ TikTok อยู่เหมือนเป็น TikTok เขาแล้วเนี่ย
เหรอ ก็
ติ๊ก
ของยูก็เหมือนของเขานั่นแหละ เอ้ยของเขาก็เหมือนของยูนั่นแหละ
เร็วๆนะครับใกล้หมดแล้วนะครับกับ flash sale นะฮะวันนี้วันสุดท้ายนะครับกับชาขาวสุดพรีเมียมสุดคุณภาพของเรานะฮะก็กดในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับจาก 1,250 บาทเหลือเพียง 1,110 บาทนะฮะเก็บคูปองด้านบนลดไปอีก70 บาทนะครับเหลือลดไปอีก30 บาทนะครับเหลือเพียง 1,070 บาทเท่านั้น นะครับผมก็ วันนี้วันสุดท้ายนะครับกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะฮะหมดแล้วหมดเลยนะครับผมแต่ไม่ต้องห่วงนะครับเราจะมีโปรโมชั่นใหม่ๆมาเรื่อยๆก็รอติดตามแต่ส่วนวันนี้ flash sale นะฮะคุ้มมากๆนะครับผม แต่โปรโมชั่นน่าจะเป็นยังไงอะไรยังไงก็รอติดตามอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ใช่ครับ700,000แล้วสุดยอดครับ700,000แล้วพี่ฤทธิ์ยังไม่มานะฮะ
แล้ว800,000
ปิด800,000เมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ฤทธิ์จะโผล่มานะฮะ ช่วงนี้ทำงานหนักมากเลยไม่ค่อยมีเวลาคุยกับแฟนจนคิดว่าแฟนมีคนอื่นเหนื่อยใจทำไงดีคะ
โซเชียลแฟนทำไมนะ
ไม่เขาบอกว่าเขาทำงานหนักแล้วไม่ค่อยมีเวลาคุยกับแฟนจนคิดว่าแฟนมีคนอื่นเหนื่อยใจทำไงดีคะ
เขาทำงานหนักเลยคิดว่าแฟนเป็นคนอื่นเนาะ
ใช่ก็อาจจะต้อง ลองพักก่อนที่เราเอาร่างกายเราก่อนว่า
ไม่มันคนละเรื่องกันนะว่าถ้าเราสงสัยว่าแฟนเป็นคนอื่นแล้วเราทำงานหนักมันคนละเรื่อง
ใช่เราอาจจะต้องลองดูว่าเรา ถ้าเราเหนื่อยเราอาจจะพักก่อนนะฮะส่วนเรื่องแฟนมีคนอื่นไหมเนี่ยเราก็ค่อยๆคุยกันนะครับ
ใช่มัน
มันคนละประเด็นกันถ้าเราเหนื่อยเราก็อาจจะพักผ่อนเยอะๆนะฮะค่อยๆ manage เวลาดีๆนะครับผมแล้วก็ให้เหตุผลเขาว่าตอนนี้เราหนีนะเป็นไงหายไปเลยนะบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ตอนที่แม่พี่ป่วยรอยยิ้มของพี่มาจาก ดูรายการที่น้องๆไปออกข่าวโอ้ ยินดีมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่ได้
สวัส
ฟังมาแล้วครับมาแล้วเย้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรัก
อ่ะมีอะไรจะพูดไหมอีก5 นาทีสุดท้าย
เมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันอยู่นะที่อยู่เหรอ
คุยไปเรื่อยเปื่อยเลย
ไม่ที่อยู่บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาพูดอ่ะ
อ๋อปลอบเวลาเราอยู่ด้วยกันเอ้ยเวลาเราทะเลาะกันเอ้ยไม่ใช่เวลาเรามีปัญหาเรื่องเครียดอะไรเงี้ยปลอบกันยังไง
อ๋อ คือตอนที่ยังเป็นเพื่อนอะเป็นแบบเพื่อนที่ยังไม่เป็นแฟนอ่ะ
อ่า
ก็จะสามารถบอกกันได้ดีมากๆแบบว่าซึ้งเป็นห่วงสงสารอยากช่วยเหลือเกิน
อืม
อยากสนิทมากกว่านี้จะได้ดูแลกันได้มากกว่านี้
อ่า
นั่นนี่นั่นล่อลวงทุกวิถีทางแต่พอเป็นแฟนกันแล้วเป็นไง
ก็ปลอบเหมือนเดิม
บอกว่าถ้ามีอะไรเศร้านู่นนี่ก็จะบอกว่า ไปนอนนอนไปไปนอนไปนอนไปนอน
<laughs> ไปพักผ่อนไปไปพักผ่อน
ไปนอนไปนอนมา
<laughs> ง่วงใช่ไหมไปพักผ่อนไปพักผ่อนไม่มีอะไรหรอก
หรือถ้าเป็นเรื่องงานก็จะบอกว่าโอ้ยอดทนหน่อยนะอดทนหน่อยมันทนหน่อยนะโตแล้วทนหน่อยนะ
เออนิด นิดเดียวใช่นิดเดียว
แบบเนี้ย
ใช่นิดเดียว
<laughs> แค่นี้แหละค่ะทุกคน จบ
ฟ้องเหรอฟ้องเหรอ
ไม่ใช่ฟ้องรีวิวว่า บางคนอาจจะท้อว่าแบบทำไมชีวิตเราแบบมันไม่มีใครปลอบทำไมแบบคู่เราน่ารักเราจะบอกว่าจริงๆเราก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปนั่นแหละแต่ว่ามัน
ดิว
คนไม่ได้เห็นทุกมุมไงมันก็อาจจะน้อยใจตัวเองอยากมีแฟนแบบนี้แบบนั้นจริงๆแล้วจริงๆทุกอย่างในโลกนะคะมันสมดุลมากๆมันไม่มีอะไรแบบดีมากๆแล้วก็ไม่มีอะไรเศร้ามากๆเพราะฉะนั้นทุกคนก็สู้ต่อไปนะคะแล้วก็
อืม เป็นกำลังใจให้
ก็ไม่อยากให้แบบเหมือนเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครมากเพราะจริงๆเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเขาเป็นยังไงทั้งหมดเลย
อ่าฮะใช่ก็เป็นกำลังใจให้พี่นิดกับผมเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหากันนะ
ไม่ใช่ใครที่ต้องการกำลังใจมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะปลอบใจตัวเองอะมันแบบดีที่สุดแล้วถ้าเราแบบเหมือนต้องการกำลังใจจากคนอื่นแล้วเราไม่ได้เราจะยิ่งเศร้ากว่าเดิมมันเหมือนกลายเป็นเรามีปัญหาเรื่องนี้เราก็ยังเพิ่มเรื่องเศร้าให้ตัวเองอีกเรื่องนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็
นี่พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย กำลังใจ
เอาชนะทุกปัญหา
พี่เบียร์บอกให้ยูเต้นหน่อย
พี่เบียร์ ยังอยู่เหรอคะเนี่ย
อยู่อยู่อยู่
พี่เบียร์ยังไม่นอนดิพี่เบียร์อยู่เป็นเพื่อนอยู่เห็นไหมวันนี้พี่เบียร์เขาเฝ้าอยู่นะ พี่เบียร์เฝ้าอยู่ทุกวัน
พูดไปเรื่อย
พี่เบียร์ยังไม่นอนเหรอคะ
นี่เขาบอกว่าโอบูอายาภาษาลาหูแปลว่าอะไร
อาโบอุยาหรือเปล่าอาโบอุยา
เออโบโบโอโบเออ
ไม่ใช่ เอออาโบอุยาแปลว่า อะไรนะ อาโบอุยา แปลว่าขอบคุณหรือเปล่าคะหรือแปลว่าสวัสดี จำไม่ได้มีใครในนี้รู้ความแปลไหม
เอาเขามาถามอยู่ก็ต้องตอบเขาสิ
จำไม่ได้พูดบ่อยมากเลยแต่ว่า เวลาเขาเจอหน้ากันเขาจะบอกว่าอาโบอุยาเหรอคะ แปลว่าอะไรอ่ะมีใครในนี้สามารถช่วยหนูได้ไหม
รู้จักอบอวเออไหมฮะ
อาโบอาโบเออ
รู้จักไหมฮะอบอ
พี่เวียเมาลีกับก๊อตหน่อย ชุดนอนหนูน่ารักไหมคะ พี่ชิไม่เปิดคอนเสิร์ตนานแล้วจะมีแต่งงานในชุดชนเผ่าไหมคะไม่น่ามีนะคะหมายถึงว่าไม่น่ามีชุดชนเผ่าหรออ๋อไม่น่าได้แต่งงาน
เขาถามว่าใช่ค่ะ เฮ้ย เขาพูดว่าไอ้คำนั้นอะอบอวเออแปลว่าสวัสดีใช่ไหม
อาโบอุยาแปลว่าสวัสดีเหรอ
เออนั่นแหละ
อาโบอุยา น้องเมย์ตกรอบน่าเสียดายมากครับ กีฬานะคะมีแพ้มีชนะเป็นกำลังใจให้นักกีฬาเยอะๆนะคะ แมตช์ต่อไปนะคะยังมีแข่งอีกหลายแมตช์มากๆเลยก็เป็นกำลังใจให้มีสู้ต่อไป ในเส้นทางแห่ง ความแข็งแรง
สำเร็จ
เป็นนักกีฬาไง แบบแมตช์นี้ไม่แพ้แต่ก็ยังมีแมตช์หน้านะคะสู้ๆ ก็อ้อนแฟนบ่อยไหมคะ ก็จะไม่อ้อนเลยค่ะถ้าสมมติว่าไม่งอนเพราะฉะนั้นใครนะคะที่อยากให้แฟนมาอ้อนบ่อยๆก็
งอนบ่อย
เดี๋ยวแฟนก็รำคาญเลิกเลย <laughs> นี่ลองทำท่าที่ก็ชอบอ้อนให้ดูหน่อยได้ไหม ไม่ทำไม่ได้หรอก <laughs> ทำไม่ได้หรอกค่ะเขาแบ๊วเกินไปหนูเป็นคนแมนๆหนูทำไม่ได้หรอก ดูสิคะทุกคนหมุนหมุนหมุนยาดมใหญ่จะเป็นลมแล้ว
ๆหอมมากชอบมากเลย
ไม่เขาแพ้เนี่ยเขาจมูกตันหมดเลย
อืม
เขาแพ้ยาดม
มันได้กลิ่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้เจอเมย์บางครั้งไม่ได้เจอเลยค่ะแบบนานมากๆแล้วครั้งสุดท้ายจำไม่ได้แล้วว่าเจอเมื่อไหร่จำไม่ได้เลย แต่ว่าเคยทักคุยกันในโซเชียลอยู่ค่ะ อยู่ทำท่าเขาออนสิเขาออนยังไง
ทำไง
เนี่ยอยู่ก็ไม่รู้ สวัสดีหน่อยสุโขทัยสวัสดีนะสุโขทัย สวัสดีสิ
สวัสดีนะสุโขทัย
เราอยู่เชียงใหม่อยู่ไหน
อยู่กรุงเทพ
อยู่สมุทรปราการ
อยู่กรุงเทพ
โอเคโอเค
ตอนนี้ย้ายมาเป็นกรุงเทพแล้ว
เวลาแพ้น้องเคยเศร้ามากๆไหมคะโอ้ยหนูตอนเด็กแล้วอะค่ะที่แบบแข่งอะหนูแข่งครั้งสุดท้ายก็รุ่นอายุแบบ18 ปีอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็เศร้านะคะแต่แบบ เศร้าไม่มากค่ะเพราะว่าถ้าเราเต็มที่แล้วเราก็เศร้าไม่มากแต่ถ้าวันนั้นแบบ ทำได้ไม่ดีหรือว่าแบบหลุดเขาเรียกว่าเหมือนแบบตีตีไปแล้วแบบ ไม่มีสมาธิหลุดอะค่ะบอกไม่ถูกอะก็จะเศร้าเพราะแม่ก็จะ <laughs> โดนแม่โดนโค้ชสวด
เขาบอกว่าออโบเอยาอาบอบอเออแปลว่าขอบคุณมากมาก
อ๋อแม่ขอบคุณอ๋อเป็นแบบอาบูอุยาอาบูอุยา
ใช่สุราษฎร์ทาค่าสวัสดีนะครับสุราษฎร์
แล้วขอถามหน่อยค่ะสวัสดีต้องพูดว่าไงนะคะ
ไหนคนที่ดูไลฟ์อยู่มีจังหวัดอะไรบ้างไหนไหนไหนเห็นเริ่มมีคนเปิดมาแล้วสุโขทัย
อุ้ยมีคนพิมพ์ว่าอยากหอมแก้มเลยชีจัง เฮ้ยพี่ลิลลี่มาพี่ลิลลี่สวัสดีค่ะพี่ลิลลี่
ไหนมีคนอยู่จังหวัดอะไรบ้างครับมีชลบุรีนะฮะเมื่อกี้มีสุโขทัย
พี่ลิลลี่ถ่ายละครสู้ๆนะคะ
มีภูเก็ตครับสวัสดีนะครับภูเก็ตฮะ มีที่ไหนอีกเชียงใหม่ไปแล้วนะฮะกรุงเทพปัตตานียะลาเชียงใหม่ก็เชียงใหม่เชียงใหม่ค่ะตอนนี้หนาวมากเชียงใหม่หนาวมากสระบุรีปราจีนค่ะสวัสดีครับอยุธยาพังงาระยอง
พังนะโอ้ยเจ็บคอ
ลาดลีก็มาเฮ้ยมีทุกจังหวัดอยุธยา สงขลานิวยอร์กก็มาเอ้าเฮ้ยนิวยอร์กวิลสันเหรอ
จริง จริงเหรอจริงเหรอเนี่ยอยู่กันทั่วประเทศไทยเลยเหรอเนี่ย
กทมปัตตานีตรัง
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์อุดรก็มาอุบลแพร่
อุบลแพร่ เชียงใหม่เจ้าเชียงใหม่นะคะนะ
ระยองกทมอุบลนราธิวาสกาฬสินธุ์อำนาจเจริญปทุมนครศรีลำพูนขอนแก่นก็มา
นครศรีลำพูน
สุ นครศรีธรรมราช
กับลำพูน
สุราษฎร์ปทุม ปทุมวันใช่ไหมครับหรือปทุมธานีอุทัยธานี ปทุมไหนเนี่ย
และปทุมธานอน
ปทุมคงคา ปทุมธานีหรือว่าปทุมวันฮะปัตตานีนราธิวาสบุรีรัมย์สกลนครร้อยเอ็ดลำปางโคราชชัยภูมิเดี๋ยวก่อนนะนี่ทุกจังหวัดแล้วปะเนี่ย
ทั่วประเทศแล้ว72จังหวัด
น่านศรีสะเกษเชียงรายฟิลิปปินส์ฮะฟิลิปปินส์ก็มา
อ๋อพี่เขาอยู่ฟิลิปปินส์
อ๋อ ฟิลิปปินส์พูดเลยนะสวัสดี Mabuhay
ไม่รู้อะ
สุราษฎร์พี่ไปอยู่สุราษฎร์ยะลาสตูล
อ้าว พี่เบียร์เป็นคนสุราษฎร์เหรอเนี่ย
เขาไปทำงานที่สุราษฎร์เปล่า
อ๋อตอนนี้พี่เบียร์อยู่สุราษฎร์อยู่
ชัยภูมิเชียงรายพิษณุโลกอัมพวาสมุทรสงครามปทุมวัน
เมกาบางนา
ฉะเชิงเทราไม่กับบางนาบางแก้วบางนาเราต้องอยู่บางเราอยู่สุพรรณปราการ อัมพวาสมุทรสงครามสวีเดนสวีเดนสวัสดีนะครับ
โอ้สวีเดน
บางเขนบางเขนนั่นก็คือกรุงเทพ
ปัตตานี
ปัตตานี บางเขนคือรามอินทราปะรามอินทราไม่ใช่จังหวัดนี่
สวีเดนอุ้ยมีสวีเดนหลายคนแล้ว นครปฐม
สมุทรปราการนครปฐมเกาะหลีเป๊ะนี่อยู่บนเกาะเลยครับ แสดงว่าทำงานอยู่บนเกาะ เฮ้ยพักอาศัยอยู่ที่บนเกาะใช่ไหม บางแค อ่ะ
บางแคที่เดียวกับพี่เจนนี่
มีอิตาลีด้วยอยู่ อิตาลีอากาศเป็นไงบ้างคะตอนนี้
โอ้ อุ้ยอยากไปอิตาลีค่ะ
มหาสารคามลำลูกกาสุพรรณ
อิตาลีที่เมืองอะไรคะ
เอออิตาลีก็เมืองอิตาลีปะ
อิตาลีมีเมืองเวมีเมืองนั้นเมืองนี้ไงประเทศอิตาลี
ไม่มันมีแค่ประเทศ
เบบีประเทศอิตาลีเขาอยาก
อ่อนนุชกทม ฐานแฟนคลับเบอร์ไวมากค่ะมีอย่างละหนึ่งคนนะฮะเยี่ยมครับ ปลายแม่ฮ่องอุ้ยมีปลายแม่ฮ่องสอนใกล้มิลาน
อ๋อพี่เขาอยู่เวนิส
เวนิส มีสต็อกโฮล์มด้วยครับสวีเดนโคราชสงขลา
อ๋อ โอ้ สต็อกโฮล์ม
ใกล้มิลานปทุมธานี
จัง
ลาดกระบั
หวัดอะไรเนี่ย
งจัด meeting ได้เลยนะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ประเทศโคราชเดี๋ยวนะ
ประเทศโคราชไม่ใช่ไปแม่ฮ่องสอนเวนิส ขายอะไรคะลิศ
อ่ะอยู่เล่าสิ
ในตะกร้าของเราได้นะคะ
ไม่ไหวแล้วเหรออเมริกาค่ะสวัสดีนะครับ
หายใจไม่ออก อเมริกาในตะกร้าของเรานะคะ มีชาลิชี่ซึ่งเป็นชาเขียวช่วยในเรื่องดีท้องลำไส้ไม่มียาถ่ายไม่มียาระบายเลยนะคะ เป็นชาเขียวที่ผ่านกระบวนการหมัก ช่วยให้เราเนี่ยขับถ่ายได้อย่างธรรมชาติก็คือเพราะมันมีจุลินทรีย์ที่ดีต่อลำไส้นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะชงก่อนนอน และก็กล่องสีขาวนะคะ ที่เรามี flash sale ตอนนี้เป็นชาขาวนะคะ
มี flash sale ด้วย
เพื่อสุขภาพ ตัวนี้มาใหม่แล้วก็พรีเมียมขายดีมากๆ เราเลยจัดโปรโมชั่น พิเศษให้กับทุกคนค่ะ ตัวนี้เป็นชาขาวนะคะ ในตะกร้าสามารถกดอ่านรายละเอียดได้เลย แล้วก็ยังมีกาแฟค่ะ เป็นเมล็ดพีเบอรี่นะคะ ตัวนี้พรีเมียมสุดๆ ช่วยในเรื่อง อะไร กาแฟก็คือดื่มเป็นแบบกาแฟสดนั่นเองค่ะ ก็คือคั่วกลางนะคะ เป็นถุง drip ไม่ต้องแบบยุ่งยากเลย แค่เหมือนฉีกซองมาแล้วก็เทน้ำร้อนมันเป็นถุง drip สำเร็จรูปแล้วนะคะ แค่แบบฉีกซองเติมน้ำร้อนผ่านแล้วมันก็จะ drip ออกมาได้กาแฟสดเลยค่ะ
ถูกต้องครับนะฮะกดที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยว flash sale เราจะหมดแล้วนะตัวชาขาวนะครับผม
มีคนบอกลิชี่หน้าใสมาก
กาแฟกี่บาทกาแฟถุงละ250 บาท
250 ค่ะ ข้างในมี5ซองนะคะ
ซื้อครบ 1,000 นะครับลดไปเลย30 บาทนะครับผม
ใช่ เอาไป
ไปไหนอะ ไหนมีที่ไหนอีกไหนมีใครอยู่ที่ไหนอีก อำเภอก็ได้นะอำเภอก็ได้นะ จังหวัดก็ได้อำเภอก็ได้นะมาพิมพ์มาต่อโยโกฮาม่าก็มานี่โยโกฮาม่านี่ญี่ปุ่นมะเนี่ย แม่สายพะเยาทัสคอนเอ้ยอะไรนะทักซันคืออะไร รอชากาแฟน้องจากอิตาลีค่ะโอ้ เยี่ยมครับ เอาไปดื่มที่นั่นน่าจะชิลมากๆนะฮะมุกดาหารค่ะชาวบางกอกน้อยครับ นนท์ใช่ไหมบางกอกน้อยนี่ชลบุรีหางดง ที่ไหนอะ
ไปอยู่บางกอกน้อย
บางกอกน้อยคือที่ไหนอะ
ที่โกโบริ
นนทบุรีใช่ปะ แม่ฟ้าหลวง สตูล หนองแขมอุ้ยหนองแขมก็มา
น้องแพนไปถ่ายละคร
<laughs> จอมทองจอมทองที่แถวไหนนะโคกโพ บางบานยุทธยาน้ำท่วมทุกปี บางกอกน้อยข้างโรงพยาบาลศิริราชจอมทองเชียงใหม่คลองสานคลองสานนี่ลาดกระบังหรือเปล่า
จอมทองเป็นสาวจอมทอง
อยู่มีวิกตอเรียด้วยออสเตรเลีย
วิกตอเรียวิกตอเรียซีเคร็ตหรือเปล่าคะ
วิกตอเรียนี่เป็นเมืองหนึ่งในออสเตรเลียใช่ไหมฮะ
แม่จัน ปะเลียนตัง
อุดมสุข
ปะเหลียน อุดมสุข อยู่ในใจพี่ฤทธิ์โอ้โห พี่กอดยิ้มฟันออกปากเลยนะคะทุกคนระวังนะคะพี่กอดเตรียมเฉาะแล้วนะพี่กอ
เดี๋ยวต้องไปจัดฟันใหม่แล้วเหรอเนี่ย
ดจะเอาฟันไปเฉาะแล้วนะ อ่านชื่อนออะไรนะ
อ๋อคลองสานเข้าสยามเราบอกคลองสานลาดกระบังงงอะ
นอง นองอะไรนะ
โทษที
นอง
เนอร์นอเชอปิงทีสวีเดนภูเก็ต
ไม่ใช่ทีสวีเดนที่สวีเดน
อ๋อนอเชอปิงที่สวีเดน
นอชะปึงทีสวีเดน ไอคอนสยาม
อืม
ภูเก็ตพระสมุทรเจดีย์โอ้ชื่อเท่จังเลยพระสมุทรเจดีย์ที่ไหนอะ
มียะลา
ยะลาวิกตอเรียอยู่
เฮ้ยจะอยู่เมลเบิร์นอ๋อเป็นอำเภอหนึ่ง
อ๋อเมลเบิร์นอ้าวไม่ใช่หอสมุด ใช่ไหมคะหอสมุดวิกตอเรีย
เมลเบิร์นคือเมืองเมืองหนึ่งของออสเตรเลีย
พี่อิวไปอยู่เมลเบิร์นมา1 ปีหอสมุดวิกตอเรียใช่ไหมคะ พี่อิวก็อยู่ตรงข้ามหอสมุดเลยค่ะ โอ้เจ๋ง
มาดูเหมือนจะไม่ไหวแล้วเราทำ
แมนฮัตตันนิวยอร์กหรือจะเรียกว่านิวยอร์กก็
โอ้อยู่แมนฮัตตัน ถามได้ไหมว่าอยู่แมนฮัตตันนี่ ที่เขาบอกว่าค่า นะค่าที่พักใช่ไหมสูงมากๆถูกไหมฮะ เดือนเท่าไหร่ครับ
baby เขาซื้อพี่เขาอาจจะซื้ออยู่
ก็นั่นแหละก็อยากรู้ไงว่าซื้อเท่าไหร่หรือว่าถ้าอยู่อะเน้น
แล้วอยู่ไปถามพี่เขาขนาดนั้น
เขาก็ไม่เคยเห็นใน TikTok ที่เขาถามกันว่าแบบขอดูห้องพักที่แมนฮัตตันหน่อยได้ไหมแล้วเขาก็พาไปดูกันนะ นี่ก็เลยอยากที่ฝรั่งทำคอนเทนต์กันไง
เอาเหรอ TikTok เหรอ
ใช่แล้วเขาก็บอกป่ะเดี๋ยวพาไปดูกันนี่ที่
เขาบอกว่าอยู่ริมทางรถไฟสายบุรีเลยครับ ริมทางรถไฟสายธนบุรี
ธนบุรี อืม อ๋อพี่แมนฮัตตันหายเลย
พี่แอนตันพิมพ์อยู่
อ๋อ
พี่แอนตันบอกว่านี่มันล้วงลับข้อมูล
ไม่ก็เหมือนมันเหมือนเขาถามไงใน
ไม่ไหวแล้ว
TikTok อ่ะมันมีคอนเทนต์นะฮะ
ใช่แต่ว่าพี่แม นฮัตตันบอกว่าล้วงข้อมูลลึกเกิน
โอ้พี่ไม่ต้องแท็กก็ได้ครับผมก็ถามไปเรื่อยเปื่อยนะครับไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
ยูเห็นไหมยูล้วงข้อมูลเดี๋ยวพี่เขาจะกลัวนะ
ไม่ได้ลงข้อมูลชวนคุยชวนคุย
หายใจไม่ออก
ไปงั้นเราทำ mini heart กันไหมแล้วเราก็ไปกันดีกว่าก่อนไปเดี๋ยวเราเก็บกัน
ถ้า mini heart ปิดลูกตา
ใช่ มาบูไฮ
ไหนดูสิ ใกล้ร้านไลฟ์แล้ว นี่พี่เขาบอกพี่เช่าอยู่ค่ะ พี่โชคดีที่ได้ที่ไม่แพงเท่าไหร่สองห้องนอนไม่ถึง
2,000 ดอลนี่60,000ป่ะครับ <laughs> นี่ไม่แพงเหรอครับเนี่ย
บางคนอาจจ่ายถึง4,000 ดอล
อ๋อไม่ถึง60,000ก็
เดี๋ยว2,000ใส่ศูนย์ไปอีกสองตัว200,000 600,000
326 ไม่ใช่2,000
ก็2,000ใส่ศูนย์ไปอีกสองตัวไงแล้วก็หมื่นแสนไง600,000
60,000
600,000
อี
นี่อะไร2,000คูณ30อ๋อ30ไม่ใช่300
วู้
รู้อะไรอยากรู้เนาะพี่ว่า300
มาเรามาทำ mini heart กันนะครับใครที่ รอ cap นะฮะไป
เอ้ยเราจะ
เย้ไปแล้วนะครับทุกคนครับ
ทำไมนิ้วอยู่ไม่ส้มเหมือนเขาอะ
ไม่รู้เพราะว่ากินฟักทองเยอะ เพราะเราขอตัวไปพักผ่อนกันก่อนนะครับผมวันนี้ก็สนุกมากๆนะครับฝันดีนะครับทุกคนส่วน flash sale นะฮะก็ น่าจะยังอยู่อีกสักพักนะฮะก็ยังซื้อได้อยู่นะครับส่วนวันนี้ก็สนุกมากๆครับเดี๋ยวรอติดตามว่าโปรโมชั่นต่อไปจะเป็นอะไรหรือว่า วันไหนที่เราจะมาไลฟ์อีกนะครับก็ไปติดตามกันได้นะฮะก็ฝากช่องทางต่างๆทุกช่องทางนะฝากไปดูฝากไปที่เราถ่ายกันมาเนาะฝากช่วยไปดูด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอตัวกันก่อนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน นะครั
Good night นะคะ
บ
Good night ทุกคน Good night จากทุกที่เลยนะคะ
ครับผม